เออ โอ้ยหัวจ้ะ อยู่ใกล้ๆรถอยู่ใกล้ๆรถจอด โอ้ยที่รอรถพี่น้อง รอรถนะจ๊ะ โอ้ยอยู่ใกล้รถพี่น้องเลย อยู่ใกล้รถเลยจ้ะ ดีจ้าเบิดสุผู้สุคน ดีมีแฮงอยู่แดงมีฮี พ้อกันอยู่ป่าเห็ดอีกแล้วจ้ะ มื้อนี้พ่อใหญ่เราพามาป่าเห็ด ไปเห็นแล้วเห็นเห็ดหยังนี่ เห็ดหน้าขาว โอ้ยเอาเอาไว้ก่อนละ เติมเลยให้มันพุ่นดอกนึง ของจริงเลยได้อพี่น้องโอ้ดอกนี้ไปบ่ได้ใส่บ่ได้ละไปบ้านใหม่ละ เผา เห็ดห่างพี่น้องเอ้ย เห็ดออกห่างห่าง เห็ดยังบ่เกิดหรือว่าเห็ดวาย ขี้กระเดียน น้องแหล่ แหล่น้องแหล่ โอ้ย เห็ดออกบ่คัก เสียงคนบอกอยู่ทางพุ่น เสียงคนยางสวนขึ้นมาเขาเจ้าคือเป็นตาใดแต่ คลิปนี้ถือซะว่ามาสำรวจป่า เห็ดออกบ่ต่อเนื่องเห็ดมันออกหยุดหยุดออกออก พ่อใหญ่ของเราย่างไปพุ่น ห่างก็จะเห็ด เห็ดห่างค่ะ พ่อใหญ่เออใส่ละพ่อใหญ่ก็ได้ เราก็อุตส่าห์พามาพ่อใหญ่ก็ได้ เราเห็นข่อยอยากมาแล้วก็ เราก็ว่าอยู่เราว่ามันเป็นแต่มีเห็ดว่าซั่นไปอยู่บ่ว่าซั่นบ่ว่า เราก็เลยพาข่อยมา เตือนสัตว์แล้ว ข่อยอยากมาแล้วก็พาข่อยมา ห่างคักเห็ดโอ้ย ย่างโดนเติบเป็นชั่วโมง จึงเห็นดอกหนึ่ง มันไหวแล้วก็บ่จักถ้าออกชุดใหม่บ่ เพราะว่าดอกเถาหลายหลายเด้ข่อยบ่ได้ถ่ายหมู่เจ้าเบิ่งซื่อข่อยว่ามันบ่งาม มันเป็นดอกเถาข้อยก็เลยบ่ได้ถ่าย เห็ดบ้านเขาเจ้าออกแตกแซวแซวออกโคบโคบโคบอยู่โอ้ย ทางชัยภูมิทางอุบลว่าซั่นแตกสวดๆอยู่ ทางเหมือนหมู่ข่อยเลยมิดจีรี พุ่นหมู่เขาเจ้า มาพ้อหมู่เขาเจ้าพอดี ถ่ายให้เบิ่งเห็ดเน่า เน่าพี่น้อง เน่า นี่ก็เน่า โอ้เห็ดขี้กระเดือนดอกนี้มางามแท้
เฮ็ดหยัง
เห็ดขี้กระเดือน
แม่นปกติทิ้งไปเยอะครึ่ง
โอ้ยออกเมื่อไรจ้ะพี่น้อง เห็ดมันห่างคักห่างแห้ง ย่างไปก็เมื่อยย่างซื่อๆนะพ่อใหญ่เราได้ชวนไปเมื่อว่าซั่น มื้อรุ่นว่ากันใหม่ว่าซั่นว่ะ เราว่าเราสิพาไปเตางอยมื้ออื่นซั่นไปส่องเบิ่งเตางอย เราย่างออกก่อนก่อนแล้วพุ่น <laughs> ปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะ อันคลิปนี้ก็บ่มีความหมายมาสู่เบิ่งมาสำรวจป่า หาเทื่อมันมีออก ขอบคุณเพื่อนสุผู้สุคนหลายๆเด้อจ้ะเด้อ บ่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นหนวดกันเห็นหน้าซะบัดนี้ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้ะ